เพลากลางของสตราด้า 2005 กับ 2008 ต่างกันตรงไหนนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ 4D56 กับ CM40 นะครับเพื่อนๆนะ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราพูดถึงเพลากลางนะครับของสตราด้า 2005 กับ 2008 ให้ระวังเรื่องของการหลอกขายนะครับเพลากลางสตราด้า 2005 กับ 2008 นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้ไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับทุกท่านนะเพลากลางสตราด้า 2005 กับ 2008 นะครับ มันยาวเท่ากันนะครับทุกท่านนะ มันยาวเท่ากันนะครับ ตัวเพลากลางเราจะวัดจากตรงนี้นะ เราจะวัดจากตรงนี้นะครับ จากหูกระต่ายตรงนี้นะครับ ไปจนสุดปลายเพลานะครับ เมื่อเราวัดจากหูกระต่ายตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยวัดจากตรงนี้เลยไปสุดปลายเพลามันยาวเท่ากันนะสตราด้า 2005 กับ 2008 มันยาวเท่ากัน แต่มันจะมีจุดที่มีความแตกต่างกันนะ ก็คือตรงปลายเกียร์ตรงนี้ ตรงปลายเกียร์สตราด้า 2005 ยาวนะครับ ตรงนี้นะยาวนะยาวเกือบเท่าตัวเลยนะครับทุกท่าน 2008 สั้นนะครับ2000 2005เนี่ยมันจะยาวมาประมาณนั้นนะครับทุกท่านนะทีนี้ของสตราด้านะครับ 2005 กับ 2008 ในหูกระต่ายเนี่ยนะครับ หูกระต่ายตรงนี้นะ ของ 2005 มันจะกางออกนะ ของ 2005 มันจะกางออกของ 2008 มันค่อนข้างจะตรงนะครับ มันค่อนข้างจะตรงนะ ตรงนี้ให้ดูดีๆนะครับทุกท่านให้ดูดีๆนะ ให้เราสังเกตกันตรงนี้ทีนี้ไอหูกระต่ายเนี่ยที่เราว่าเนี่ยมันสั้นมันยาวนะมันสั้นมันยาวต่างกันด้วยนะครับ ตรงหูกระต่ายมันสั้นมันยาวต่างกันนะ เพราะว่าอาจจะในเรื่องของการเอียงหลบมุมหลบอะไรสักอย่างนะครับทุกท่านมันก็เลยกลายเป็นหูกระต่ายยาวกับหูกระต่ายสั้นนะครับ ทุกท่านแต่กากบาทไซโคนสตาร่านะครับใช้ร่วมกันเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แป้นตรงนี้แป้นที่ขันเข้ากับเฟืองท้าย ของสตราด้า 2008 เล็กของสตราด้า 2005 ใหญ่นะครับสตราด้า 2008 แป้นเล็กนะ แป้นขันเข้ากับเฟืองท้ายนะครับ ให้เราไปสังเกตตรงนี้ด้วยเวลาที่เราจะไปทำการซื้อนะครับเพื่อนๆนะในเรื่องของเพลากลางอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ทุกท่านไซโคนมันก็ต้องสั้นกว่า เพราะว่าตัวฐานล้อนะครับมันสั้นกว่ากันนะครับ ทุกท่านสตราด้า 2008 กับ 2005 เนี่ยตัวรถยาวเท่ากันแต่ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ทีนี้ยังต้องแยกรุ่นไปอีกนะครับ หัวเดียวแคปนะครับสี่ประตูนะครับ แล้วก็รถยกสูงรถโฟวิวยังแตกต่างกันความยาวยังไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆเราก็พิจารณากันไปตามนั้นนะครับ ทีนี้การที่ผมได้ทำการเปลี่ยนเพลากลางนะครับ สาเหตุก็ในคลิปที่ 1 EP ที่ 1 ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ารถมีอาการสั่นสะท้านนะครับ เดิมที รถมีอาการสั่นแล้วก็เกียร์ดังอยู่ที่ช่วงความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ อยู่ๆนะครับแต่อยู่ๆมันกลับมาสั่นอยู่ที่ช่วงความเร็ว 60 ถึง 90 นะครับแล้วก็มีเสียงสะท้านเสียงสะท้อนเข้าไปภายในห้องเก๋งทำให้เรารำคาญแล้วก็ปวดแก้วหูนะครับทุกท่านก็เลยได้ ไปทำการ สั่งซื้อนะครับที่แรกว่าจะสั่งซื้อตามกลุ่มนั่นแหละนะพอเราไปสั่งซื้อเขาก็บอกมาว่า 2,500 กับ 2,800 ใช้ด้วยกันเราก็เอะใจอยู่นะครับทุกท่านนะมันไม่น่าจะเหมือนกันเพราะว่าเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับเฟืองท้ายก็ไม่เหมือนกันด้วย นะครับทีนี้ เราก็เลยไปที่แหล่งอะไหล่นะเราไปที่แหล่งอะไหล่เลยที่เขาชำแหละรถขายเลยเป็นอาชีพเลยนะครับที่โซนกาฬสินธุ์นะครับอำเภอ ยางตลาด ช่วงแถวๆนั้นนะครับทุกท่านนะพอเราไปนะครับร้านที่เขาลื้อเขาก็ชี้ให้ดูเลยอันนี้ 2,500 อันนี้ 2,800 นะครับเราก็ถึงได้รู้ว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับปัญหาที่มัน เพลากลางที่มันคดนะครับมันส่งผลทำให้ลูกปืนกากบาทของเราสึกหรอเสียหายยางยอยของเราสึกหรอเสียหายด้วยบางท่านอาจจะบอกมาว่าผมเจอปัญหาเหมือนกันในตระกูลสตาร่านะครับมีอาการสั่น นะครับสั่นสะท้านนะครับทีนี้เปลี่ยนเพลากลางแล้วเปลี่ยนยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์นะครับเปลี่ยนถึงกระทั่งเพลาหลังนะครับก็ยังไม่หายนะครับสาเหตุที่มันไม่หายอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเกิดมาจากเรื่องของเพลากลางนะ เพลากลางนะครับมันคดไม่คดอันนี้เราว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับเราเอารถขึ้นลิฟต์หรือว่า ยกล้อหลังให้ลอยสตาร์ทเข้าเกียร์แล้วก็ให้คนหนึ่งเร่งไว้นะครับเราก็มาส่องดูว่ามีอาการสั่น มีอาการแกว่งไหมนะครับถ้ามันตกท้องช้างมันแกว่งยังไงรถก็สั่นนะครับทีนี้ไออาการที่มันดังสะท้อนเข้าไปภายในห้องเก๋ง สืบเนื่องมาจากอาการที่นะครับสืบเนื่องมาจากอาการที่เพลากลางมันคดแล้วมันเหวี่ยงทำให้ลูกปืน กากบาทมันเสียนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดอาการเสียงสั่นสะท้านเสียงก้องเข้าไปภายในห้องเก๋งห้องโดยสารของเรานะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นี่ก็คือปัญหาที่เราเจอนะครับโดยเราได้ไปทำการซื้อเพลากลางมาถูกต้องไหม
ตอนที่ไปซื้อเพลากลางมานะครับเพื่อนๆไอตอนที่ไปซื้อเพลากลางมาเราก็จอดให้ร้านซ่อมทำการเปลี่ยนเพลากลางให้ผลปรากฏว่าไอ้เพลากลางที่เราไปซื้อมาเรายกใส่รถเราแล้วผลปรากฏว่าเงียบเหมือนรถใหม่เลยเงียบตั้งแต่ความเร็วศูนย์จนถึง สุดคันเร่งเลยนะเงียบทุกเกียร์ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านนะเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะลูกปืนเพลากลางตัวเดิมที่อยู่กับตัวรถน่ะ ลูกปืนเพลากลางตัวเดิมที่อยู่กับตัวรถมันของใหม่ เพิ่งเปลี่ยนไปไม่นาน เราก็ยำเอา ลูกปืนเพลากลางตรงนั้นมาใส่ใน เพลากลางตัวใหม่พอเราใส่ภายในเพลากลางตัวใหม่ประกอบกลับเข้าไปไปขี่เสียงดังสะท้านกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแต่รถไม่สั่นนะรถไม่สั่นแต่เสียงมันคางอื้ออึงเข้ามาภายในห้องเก๋งทำให้ปวดแก้วหูนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็ต้องไปซื้อกากบาทตัวใหม่มาใส่เข้าไปพอเราใส่กากบาทตัวใหม่เข้าไปนะเสียงมันเงียบลงแต่มันก็ยังมีอาการดังอยู่นิดนึงอันเนื่องมาจากอะไรรู้ไหม ลูกปืนกากบาทที่มากับเพลากลางตัวที่เราไปซื้อมานั้นนั่นเป็นของแท้แท้ทั้งเส้นเลยเป็นของแท้ถอดทั้งเส้นเลยมันเงียบแต่ทีนี้ไอ้ลูกปืนกากบาทตัวใหม่ที่เราซื้อมาใส่ราคาตัวนี้ผมซื้อมาราคา400นะ ลูกปืนกากบาทนะทั้ง3ตลับยังมีอาการสั่นสะท้านขึ้นมานิดนึงมีอาการมีเสียงกระหึ่มขึ้นมานิดนึงนะก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดแต่ก็พอรับได้นะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC ดังนั้นใครที่บอกว่า แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนเพลากลางแล้วมันไม่หายสั่นเปลี่ยนเพลากลางแล้วยังมีเสียงสั่นสะท้านขึ้นมาภายในห้องเก๋งให้ระวังเรื่องของลูกปืนกากบาทบางยี่ห้อนะถ้าเป็นไปได้นะให้ ทำการ ใช้ของมียี่ห้อแบบเกรดดีๆนะอันนี้ลองมาในราคา400 บาทยังมีอาการอยู่นิดๆนะแต่ก็เงียบ เงียบไปกว่า 80% นะเงียบกว่าเดิม 80% อาจจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆขึ้นมามีอาการสั่นสะท้านนิดๆก็ขอรับได้นะครับเพื่อนๆนะบางท่านอาจจะบอกมาว่าเอ๊ะเพลากลางมันคดได้อย่างไรนะครับทุกท่านเพลากลางมันคดได้อย่างไร
เพลากลางมันสามารถคดได้จากหนึ่งละ การออกตัวกระชากอย่างแรงรถบรรทุกหนักออกตัวแรงๆมันก็บิดคดงอหนีศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของดับเครื่องเครื่องดับคาเกียร์ นะครับมีการกระชากเพลากลางมีโอกาสที่จะคดได้เช่นเดียวกันนะครับในประเด็นที่3นะครับในประเด็นที่3รถปีนเกาะกลางถนนรถเสียหลักลงข้างทางไปคว่ำหลักลายนะครับไปคว่ำขอบถนนนะครับตรงนี้ทำให้เพลากลางของเราคดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นคันรถของใครที่เจอปัญหาอาการคันเกียร์สั่นนะครับที่เราทำการเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเปลี่ยนยางแท่นเกียร์แล้วไม่หายให้ เอารถไปขึ้นลิฟต์แล้วก็สตาร์ทเข้าเกียร์ดูนะครับดูว่าเพลากลางของเราวิ่งกลมไหมทั้งท่อนหน้าและก็ท่อนหลังถ้ามันไม่กลมก็ใช่เลยนะครับทีนี้การที่เราไปซื้อเพลากลางนะ แนะนำให้ไปหาซื้อที่แหล่งนะครับที่แหล่งเขาชำแหละอะไรขายจะดีกว่านะครับราคาถูกกว่าเพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราต้องมาเปลี่ยนลูกปืนเพลากงเพลากลางมาเปลี่ยนยอยเพลากลางอีกนะครับทุกท่านแต่ถ้าเราไปซื้อ เชียงกงเราซื้อมาแล้วสุดท้ายนะครับเราก็ต้องมาทำการ เปลี่ยนลูกปืน เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนยางยอยเหมือนเดิมแต่ราคาที่เชียงกงไม่น่าจะต่ำกว่า 3,500 นะครับเพื่อนๆเอาละนะครับในคลิปนี้ก็พิจารณาเอาตามความเหมาะสมนะครับอันนี้เป็นภาพที่เราเอาเพลากลางตัวเดิมไปขึ้นแท่นกลึง เนี่ยมุมด้านล่างมันใส่เห็นไหมนี่เลยนะครับทุกท่านนะมันใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านอ้าวถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ